ยินดีต้อนรับ ดอกเตอร์ปฐมเกียรติ ชัยคำ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า และคณะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ศูนย์สิบสอง นำโดยนายวิทูล พลมณี ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ที่ปรึกษาศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ประกอบด้วย หนึ่ง พันตำรวจเอกดำรงศิลป์ ดวงกลาง อนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง นายชวาน พัฒนกำชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา สาม นายชอบแสงสี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสงศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง มีแนวทางการบริหารจัดการศึกษาแบบร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา รู้ใช้เทคโนโลยีบนพื้นฐานวิถีใหม่อย่างมีคุณภาพ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาใช้อย่างยั่งยืน และมีนวัตกรรมในการบริหารและพัฒนาการศึกษาคือ ขามแสงโมเดล โรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ศูนย์สิบสอง มีจำนวน สิบสาม โรงเรียน รวมจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองพันสิบเอ็ด คน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสงศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทูล พลมณี รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลเข็มพระราชทานและเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลครูขวัญศิษย์ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางศิรานีหมายซ่อนกลาง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ การประกวดอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ระดับประถมศึกษาตอนปลาย เนื่องในการแข่งขันทักษะภาษาไทยระดับชาติ โดยสมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทย และกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยเด็กหญิงภูริชยาพิมปรุ สอง โรงเรียนบ้านโนนผักชี ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์อันธนาทนโคกสูง รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลการเป็นแบบอย่างพัฒนาคุณลักษณะคุณธรรม ห้า ประการ ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.จนได้รับการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ สาม ดาว รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค สาม โรงเรียนบ้านดอนพงาดรัฐราชวิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัฒนะ แถมวัฒนะ รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัยรอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ติดต่อกัน สี่ ปี จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวัลภากิติธนนชัย รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประเภทรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ห้า โรงเรียนบ้านหนองจาน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางชุติมาอิสโร รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค หก โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มสะอโนดาต ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจิดาภามิริน รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐาน ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง โรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้เป็นเลิศ โรงเรียนขนาดเล็ก ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง เจ็ด โรงเรียนบ้านหนุก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอนิรุธ อิสโร รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว แปด โรงเรียนบ้านคูประชาอุปถัมภ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวลัดดาวันงามจันอัด รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับ เอ เอ รางวัลรองชนะเลิศ กิจกรรมการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน เก้า โรงเรียนบ้านบุตะโก ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจันเพ็ญขวัญสันเทีย รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่สองติดต่อกัน รางวัลเหรียญทอง โรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้เป็นเลิศ โรงเรียนขนาดเล็ก สิบ โรงเรียนบ้านชีวึกสังฆประชาสรรค์ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน นางวลภากิตติธนนชัย รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติในหัวข้อ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านหนองโพ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางแสงดาวเสาเปรีย รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ในระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง โรงเรียนบ้านย่าคาโนนแจง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายบรรหารตรีรัตนกุลพร รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ ห้องเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทอง ห้องเรียนคุณภาพระดับประถมวัย โรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้เป็นเลิศ โรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสาม โรงเรียนบึงพัฒนาประชาร่วมจิต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายณภัสพล น้ำแก้ว รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเปตองหญิง รุ่น สิบสอง ปี งานกีฬากรีฑานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง จะมุ่งมั่นพัฒนาเด็กทุกกลุ่มวัย ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่ดีสมวัยทุกด้าน น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานวิถีใหม่ เน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ซึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ในศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ให้มีคุณภาพและสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองต่อไป ดังคำขวัญของศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสงที่ว่า ศูนย์ขามสะแกแสง แหล่งสร้างคุณภาพเด็กไทย ก้าวไกลนวัตกรรมครู เรียนรู้สู่วิถีใหม่ น้อมนำใจสู่เศรษฐกิจพอเพียง